สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับของคุณแทนธรรมชาติครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับเดี๋ยวรบกวนเซ็นรับให้หน่อยนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม รบกวนเซ็นชื่อผู้รับให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ ปั๊บ เฮ้ผมคืนพี่ก็ได้ แต่ผมถามจริงๆนะพี่ใช้งานหนักๆอย่างเงี้ยทุกวันอะรถมันไหวจริงเหรอ
ไหวดินี่มัน Yamaha Finn นะตัวจริงเรื่องการใช้งานวิ่งส่งงานเป็นร้อยๆโลยังได้แค่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับอ่ะงานโหดแค่ไหนผมก็ไม่กลัว สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ นะครับ
ใช้งานทั้งวันส่งของทั้งวัน วิ่งวันละเป็นร้อยโล อย่างนี้ก็ กินน้ำมันแย่เลยดิ
นี่มันทางของเขาเลย Yamaha Finn เนี่ยมีระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดแถมมีระบบ ECU นะควบคุมการจ่ายน้ำมันประหยัดถึง96กิโลเมตรต่อลิตรนะ
และขี่วันละเป็นร้อยโลอย่างเงี้ยเคยเจอแบบเหตุการณ์อุบัติเหตุบ้างไหมเบรกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เจอบ่อยครับสถานการณ์แบบนี้แต่ Yamaha Finn น่ะเขาใส่ใจทำให้การเบรกอ่ะในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอ่ะผ่านไปอย่างราบรื่นเลยสบายๆ
แล้วอย่างเงี้ยเรื่องการบำรุงดูแลรักษาเนี่ย มันก็เหนื่อยแย่เลยพี่ใช้งานหนักอ่ะ
โอ้พูดแล้วจะหาว่าโม
พี่ก็ว่าไป
<laughs> ขอโมนิดนึงแล้วกัน
จัดมาเลยดีกว่า
Yamaha Finn เนี่ยเขารับประกัน5ปีไม่จำกัดระยะทางขอแค่เข้าไปเช็คระยะให้ตรงก็พอพี่เขาซ่อมให้สบายๆใช้งานยาวๆ
โอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นนี่คือเขาซ่อมให้เลยนะพี่
ใช่ครับ
ฟรี5 ปีเลยนะ
5ปีไม่จำกัดระยะทาง
โอ้โหทั้งอะไหล่ทั้งค่าแรง
ฟรีครับ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
สรุปนี่ถามนี่คือจะไปออกรถใช่ไหม
อุ้ยเปล่าพี่รถมันสวยเฉยเออพี่คันนี้เคยเอาออกไปออกทริปยัง แบบว่าไป เที่ยวธรรมชาติดูนกดูไม้อะไรเงี้ยขับไกลๆเคยยัง
ยังเลยอ่ะอยากลองอยู่เหมือนกัน
อยากลองงั้น
จริงเลยเอ้ย
ใครเนี่ยใครแอบมานั่งฟินอยู่คนเดียวเนี่ย
อ้าว
โอ้พี่เฟียส
มายังไงครับเนี่ย
เอ้ยผมน่าต้องถามพี่ว่าพี่มาไงไม่ใช่พี่ถามผม แล้วมาไงครับพี่
มายามาฮ่าฟินเนี่ยครับ
โอ้โหมาออกทริปตามนี่เราคุยกันไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างพี่การเดินทางออกมาขับขี่ท่องเที่ยวแบบนี้
ฟินอยู่ครับขับขี่นี่คล่องแคล่วดี
และอัตราเร่งแหละขับมาเนี่ยประมาณความเร็วประมาณเท่าไหร่กำลังดีเนี่ย
ถ้าโล่งๆก็100มีรถหน่อยก็ประมาณ80ครับสบายๆถึงเหมือนกัน
ถึงเร็วถึงช้าก็ถึงเหมือนกัน โหต้องบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้นี่หาได้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่เนี่ยก็เดินทางมาท่องเที่ยวแบบนี้ได้เหมือนกันถือว่า
ใช่สบายๆเลยฮะ
ไม่ได้เหนื่อยมากนะผมว่า
ไม่เหนื่อยมากครับถ้าเหนื่อยก็พักสักหน่อย
มีแหล่งเช็คอินเยอะแยะนครนายกนะฮะตรงนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกสาลิกานั่นเองโอเคเป็นยังไงบ้างครับกับการเดินทางกับ
ใช่เลย ของกินเพียบ ใช่แล้ว
Yamaha Finn มาตลอด2 ปีที่ผ่านมา
ใช้ดีครับทน
แต่ก็ไม่ค่อยจุกจิกใช่ไหมพอเราใช้งานหนัก
ไม่จุกจิกครับซ่อมแซมก็มีบ้างแต่ว่าไม่จุกจิก
ที่สำคัญเลยคือการรับประกัน 5 ปีเนี่ยแหละ
5 ปีตลอดระยะทางไม่มีจำกัดเลยใช่ครับ
โปรโมชั่นระดับ ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่แบบว่ายามาฮ่าเขาทำให้กับลูกค้ายามาฮ่าฟินเนี่ย
ใช่ฮะ ว่าง่ายว่าขี่กันยับยับไปเลยอะ
โอเคครับพี่วันนี้การเดินทางของเราสองคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับผม
หลังจากแอบไปคุยกันอยู่หน้าออฟฟิศอยู่นานนะฮะจริงๆแล้วผมก็ถามหาข้อมูลแหละเพราะอยากจะมียามาฮ่าฟินเป็นของตัวเองสักคันเหมือนกัน
จะว้ามามั่งใช่ไหม
ใช่จะแอบวับมาบ้างอยากได้รถดีๆสักคันออกมาขี่ท่องเที่ยวแบบนี้ได้แล้วก็
ครับผม
มีการขับขี่ที่คล่องตัวนะฮะใช้งานในเมืองได้นอกเมืองได้แบบนี้สำหรับวันนี้นะฮะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าพี่เราต้องกลับบ้านแล้วนะ
ครับผม พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
เราสองคนก็ขอทิ้งท้ายด้วยสโลแกนของ Yamaha Finn กันแล้วกันนะครับฟินกว่าก็โดนกว่า
ฟินกว่าก็โดนกว่า